บอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอล กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่บอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลทาง channel ของเรา การวิเคราะห์บอลสดประจำวันพุธที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ก็มีฟุตบอลศึกพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ทำการแข่งขันกันหลายคู่กันเลยทีเดียวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกที่เราจะนำมา วิเคราะห์บอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลของเรากันก็จะเป็นในส่วนของเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดครับจะพบกับลิเวอร์พูล ราคาเนี่ยลิเวอร์พูลต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับผลงาน แปด นัดหลังสุดที่เจอกัน ลิเวอร์พูลชนะไปถึง หก เสมอ หนึ่ง และแพ้เพียงแค่ หนึ่ง เท่านั้นเอง Head to Head ถือว่าลิเวอร์พูลดีกว่ามากครับ โดย ห้า นัดหลังสุด ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม ครับแพ้อาร์เซนอล ศูนย์ห้า ชนะวูฟ สองหนึ่ง เสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง ครับแพ้บอร์นมัธ หนึ่งสาม แล้วก็แพ้เบอร์ลี่ ศูนย์ประตูห้า ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับส่วนลิเวอร์พูล ห้า นัดหลังสุดชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้เพียงแค่ หนึ่ง มีแพ้ตูลูส สองสาม ในยูโรปาลีก ชนะเบรนท์ฟอร์ด สามศูนย์ ครับ ชนะแมนเชสเตอร์ขออภัยเสมอแมนซิตี้ หนึ่งหนึ่ง ชนะ แอล เอ เอส เคลิน สี่ศูนย์ ในยูโรปาลีกและนัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกเสมอกับฟูลแลมมา สี่ ประตูต่อสาม โดยถ้าแบ่งเป็นฟอร์มเหย้า สาม เกมในบ้านเชฟฟิลด์ชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง นะครับส่วนการออกไปเยือน สาม เกมไม่ชนะเลยครับเสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง ส่วนลิเวอร์พูล สาม เกมในบ้านชนะ สาม นัดรวดครับได้ สิบ เสียเพียงแค่ สาม ส่วนการออกไปเล่นเป็นทีมเยือน สาม นัดลิเวอร์พูลเสมอ สาม ไม่ชนะและไม่แพ้ใครนะครับ โดยเชฟฟิลด์ครับของพอล เฮดกิ้งบอททอมนะครับเทรนเนอร์ของเจ้าบ้านเนี่ย ดู กับสัปดาห์นี้พวกเขาเมื่อถูกแบนหนึ่งรายนะครับก็มีผู้เล่นไม่สมบูรณ์ครับ เจ็บอีกหกแข้งยังคงต้องปรับทัพกันวุ่นวายอยู่นะครับและผลงานก็ไม่ได้ ดีอะไรมากมายนะครับหลักๆที่จะลงก็จะมีทางด้านของ เวสฟอริงแฮมนะครับแผงหลังจัดสามรายอาเนียลอาเมดฮอสซิตครับแจ็คโรบินสันและ ออสตันทัสตี้นะครับส่วนแม่เป้าก็จะวางทางด้านของคาเมลอนอาร์เชอร์ลงยิงนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลของเจเคนคอปครับยังประสบตัวเจ็บ แทบจะ <laughs> โอ้โหทุกตำแหน่งเลยนะครับหกแข้งไปแล้วครับตอนนี้ก็น่าจะ rotation หลายตำแหน่งสำหรับเกมนี้แต่ก็คาดว่าจะ จัดหนักจัดเต็มและด้วยตัวผู้เล่นรวมถึง head to head ที่เหนือกว่ามากยังไงก็น่าจะผ่านได้สบายๆครับบอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลเรามาฟันธงคู่นี้กันครับที่บอกไปเจอกันแปดนัดลิเวอร์พูลชนะไปถึงหกเสมอหนึ่งแพ้เพียงแค่หนึ่งครับแต่เจอกันลิเวอร์พูลดีกว่าชัดเจนครับส่วนเชฟฟิลด์สิบหกนัดหลังสุดในบ้านนะครับชนะเพียงแค่ชนะเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเองครับผลงานถือว่าแย่พอสมควรครับแต่เมื่อไปดูทีมเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยที่เกมล่าสุดพลิกนรกกลับมาชนะฟูแล่มได้ สี่สาม อย่างสุดมันเลยนะครับเกมนั้นถ้าใครได้รับชม เกมนี้ครับก็น่าจะมีความมั่นใจเป็นอย่างมากครับวันนี้ดูแล้วลิเวอร์พูลไม่น่าจะเป็นงานยากสำหรับพวกเขานะครับฟันธงไปเลยครับลิเวอร์พูลดูแล้วใสครับ คู่ต่อไปครับไบรตันพบกับเบรนท์ฟอร์ดครับ บอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลคู่ที่สองครับไปกันที่ไบรตันพบเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้ไบรตันอันดับแปด ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ขออภัยกับเสียง โอ้โหเสลดลงคอครับ เอามาต่อกันครับบอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอล คู่ไบรตันกับเบรนท์ฟอร์ดกันต่อนะครับ สิบนัดหลังสุดที่เจอกันครับ ไบรตันชนะไปสี่เสมอสามและแพ้สามนะครับ ส่วนสถิติห้านัดหลังสุดของไบรตันชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่ง มีชนะอาแจก สองศูนย์ ในยูโรปาลีกครับเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง ชนะฟอเรสต์ สามสอง ชนะ เอ เค เอ เทน หนึ่งศูนย์ ในยูโรปาลีกครับและแพ้เชลซี สองประตูต่อสาม ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับห้านัดหลังสุด ชนะสามแล้วก็เสมอสองนะครับมีชนะเชลซี สองศูนย์ ชนะเวสต์แฮม สามสอง แพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สาม แพ้อาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง และชนะลูตันทาวน์หนึ่งอ่ะสามประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยสถิติ สามนัดในบ้านของไบรตันเนี่ยไม่ชนะใครนะครับเสมอสามเลย ส่วนการออกไปเยือนสามเกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับการบุก ไปเล่นเป็นทีมเยือนสามเกมเนี่ยพวกเขาชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สองส่วนเล่นในบ้านสามนัดชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับ โดยไบรตันเองเนี่ยมีตัวใช้งานไม่ได้เพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูอิสดังครับกับมามูดดาฮูดที่ติดโทษแบนรวมไปถึงทาริกลัมเต เพอริสอ่าเพอริสเอสตูปินยานนะครับอดัมเวฟสเตอร์ ชอลลี่มาร์ต ฮูริโอเอนซิโซนะครับและทางด้านของแดนนี่เวลเบกที่บาดเจ็บส่วนผู้เล่นที่ลงสนามก็น่าจะเป็นชุดเดิมๆจากเกมล่าสุดนะครับ ส่วน เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะไม่มีทางด้านของริโก้เฮนรี่นะครับ อารอนฮักกี้ นาธานคอลลิน โจชัวดาซินวาครับ เควินเชส และมิเกลดัมสการ์ดที่บาดเจ็บนะครับ ขออภัยด้วยครับ อ่ามิเกลดัมสการ์ดที่บาดเจ็บนะครับ รวมไปถึงอีวานโทนี่ครับ และคริสเตียนนอร์กาดที่ติดโทษแบน ส่วนตัวหลักที่ลงได้เป็นหน้าเดิมๆจากนัดล่าสุดนะครับ บอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลเรามาฟันธงคู่นี้กันเลยครับที่บอกไปเจอกันมาสิบนัดนะครับ ไบรตันชนะไปสี่เสมอสามและแพ้สามถือว่าผลงานสูสีกันมากนะครับ ผลงานช่วงหลังของไบรตันเองเวลาเล่นในบ้านดีมากๆนะครับ ไม่แพ้ใครมาห้านัดติดต่อกันแล้ว ส่วนทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ฟอร์มดีมากๆครับ แต่ผลการเยือนอ่าเวลาไปเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับแต่แล้ววันนี้ไม่น่าจะแพ้ครับเต็มที่ก็แค่เฉือน เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะครับกดรองไปได้เลยลุ้นกันไปยาวๆครับฟันธงเบรนท์ฟอร์ดกอดชัยครับ บอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลคู่ที่สามครับคู่ที่สามนะครับไปกันที่ฟูลแลมพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ คู่นี้ฟูลแลมต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับสิบนัดหลังสุดที่เจอกัน ฟูลแลมชนะไปถึงเจ็ดเสมอหนึ่งและแพ้เพียงแค่สองเท่านั้นเองนะครับปัจจุบันฟูลแลมอยู่อันดับสิบสี่ส่วนนอตติงแฮมอยู่อันดับสิบห้านะครับถือว่า เป็นทีมที่อันดับคู่คี่สูสีกันมากนะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟูลแลมเองครับพวกเขาชนะสองสะอาไม่มีเสมอนะครับแล้วก็แพ้สามเลย ก็มีชนะอิปสวิช สามหนึ่ง ครับแพ้แมนยูไนเต็ด ศูนย์หนึ่ง แพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งสาม ชนะวูฟ สามสอง ครับและแพ้ลิเวอร์พูล สามประตูต่อสี่ ส่วนฟอเรสต์ครับห้านัดหลังสุดพวกเขา ชนะเพียงแค่หนึ่งนัดและแพ้ไปถึงสี่ครับมีแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สาม ชนะแอสตันวิลล่า สองศูนย์ แพ้เวสต์แฮม สองสาม แพ้ไบรตัน สองสาม แล้วก็แพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนฟอร์มหกนัด หลังสุดในลีกนะครับฟูลแลมสามเกมเนี่ยชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งส่วนการออกไปเยือนเนี่ยสามเกมเสมอหนึ่งและแพ้สองครับส่วนฟอเรสต์เอง อ่าเย่าสามนัดในบ้านเนี่ย ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับส่วนการ เล่นเป็นทีมเยือนสามนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับได้สองเสียไปถึงหกเลย โดยสภาพความพร้อมของฟูลแลมของมาโกซินวาเนี่ยสภาพรวมๆถือว่ายังโอเคพร้อมอยู่ครับตามรายงานก็จะขาดไปสามรายนะครับ ซึ่ง ตัวผู้เล่นที่ลงสนามก็ถือว่าพอที่จะฟูลทีมอยู่ในตอนนี้นะครับส่วนฟอเรสต์ครับของสตีฟคูเปอร์ ยังมีตัวเจ็บครั้งเดิมๆสองรายครับกับที่จะลงสนามเองก็ปรับกันในเรื่องของผลงานที่ยังไม่โอเคในช่วงหลัง หลักๆผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นทางด้านของโอดินซิสนะครับวาลาโชดิมอสกองหลังก็มีวิลลี่โบลี่ครับยืนเซนเตอร์คู่กับมูริโลส่วนแนวรุกก็จะวางสามประสานครับ ก็มีทางด้านมีมอร์แกน ก็มีกิฟไว้รวมถึงคริสวูดและทางด้านของแอนโทนีอีลังกาครับ บอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลเรามาฟันธงคู่นี้กันครับอย่างที่บอกไปว่าสถิติฟูลแลมโหดกว่าเยอะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึงเจ็ดเสมอหนึ่งและแพ้เพียงแค่สอง สถิติฟูลแลมดีกว่ามากนะครับเวลาเจอกัน และเกมล่าสุดครับ เล่นในบ้านก็ พลาดท่าแพ้ลิเวอร์พูลแบบน่าเจ็บใจครับสามประตูต่อสี่แต่การเล่นในบ้านวันนี้น่าจะดีเลยครับเพราะทีมเยือนเป็นทีมเป็นแค่ระดับใกล้เคียงนะครับอย่าง Nottingham Forest ที่แพ้มาสี่จากห้าเกมหลังสุดเลย แถมวันนี้ Nottingham Forest ในเกมเยือนก็ไม่ได้ชนะใครมาสี่นัดติดแล้วนะครับรวมรวมถึงมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายนะครับไม่ค่อยจะฟูลทีมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงไปเลยครับเจ้าบ้านมาอย่างแน่นอนฟันธงครับฟูลแลมแจ่มจริง คู่ต่อไปครับบอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลคู่ที่สี่ครับแอสตันวิลล่าพบกับแมนซิตี้ครับ แหมคู่นี้นี่หวานเจี๊ยบเนาะสบายๆอยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันแมนซิตี้ถูก แซงไปแล้วนะครับตอนนี้ร่วงจากจ่าฝูงมาอยู่อันดับสามของตารางครับ ท่ามกลางแมตช์ล่าสุดที่ก็มีดราม่านะครับ แอสตันวิลล่าอยู่อันดับสี่ครับก็ถือว่าอันดับใกล้เคียงนะครับวันนี้แมนซิตี้มาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ สิบนัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยแมนซิตี้ชนะไปถึงเก้าเสมอหนึ่งไม่มีแพ้เลยครับไม่ว่าจะเย่าถึงเยือนก็มาเหอะนะ เนี่ยครับ การบุกไปเยือนของแมนซิตี้ก็นัดล่าสุดก็เสมอนะครับกับ วิลล่าครับ นอกนั้นก็ชนะได้ครับเนี่ยครับ สองหนึ่ง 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 มีชนะได้ หกหนึ่ง ด้วยนะครับเมื่อสามปีที่แล้วบุกไปชนะถึงบ้านแอสตันวิลล่าเลยครับ หกหนึ่ง ถือว่าโหดมากครับ โดยฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดเองของแอสตันวิลล่าเนี่ยพวกเขาฟอร์มดีนะชนะสี่และเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครนะครับก็มีชนะอักมา สองหนึ่ง ในยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก ชนะฟูแล่ม สามหนึ่ง ครับชนะสเปอร์ สองหนึ่ง ครับชนะอีเกียวอร์ซอ สองหนึ่ง ในยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก และนัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกก็เสมอกับบอร์นมัธมา สองสอง นะครับบุกไปเยือนแล้วก็สามารถบุกไปเสริมเสมอเก็บแต้มออกมาได้นะครับ ส่วนแมนซิตี้ห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสองเสมอสามถือว่าหนักไปทางเสมอนะ มีชนะยังบอย สามศูนย์ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเสมอเชลซี สี่สี่ ครับ เสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง ชนะไลป์ซิก สามสอง ในแชมเปี้ยนส์ลีกครับ แล้วเพิ่งจะ เปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ สามประตูต่อสามในพรีเมียร์ลีก นัด ล่าสุดนะครับ ส่วนฟอร์ม หก นัดหลังสุดถ้าแบ่งเป็นเหย้า สาม นัดของแอสตันวิลล่าเนี่ยชนะ สาม นัดรวดเลยนะครับ ได้ สิบ เสียไปแค่ สาม ส่วนการบุกไปเล่นเป็นทีมเยือน สาม เกมชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง ครับ ส่วนแมนซิตี้การเล่นในบ้าน สาม เกม พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง ส่วนการบุกไปเล่นเป็นทีมเยือน สาม เกม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง ได้ เจ็ด เสีย ห้า ครับ ถือว่าได้ก็พอๆกับเสียเลยนะครับ สภาพความพร้อมของแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่นะครับ เกมวันกลางสัปดาห์วันนี้ครับก็ดูที่จะ ขาดไม่มากนะครับ สามรายนักเตะที่ยังไม่สมบูรณ์ก็มีหลักๆก็จะมีทั้งด้าน ไม่มีบอกนะเว็บนี้ก็บอกว่าสมบูรณ์ที่หลักๆที่จะลงสนามก็มีทางด้านของเอมิเลียโนมาตินเนสนายด่านแชมป์โลก เฝ้าเสานะครับ ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับกองหลังก็จะมีเดียโก้คาร์ลอสครับยืนเซนเตอร์คู่กับ ปาอูตอเลสและตัวรุกก็จะส่งทางด้านของโอลี่วัต วัสกินนะครับดาวซันโวของทีมนำทัพมาคู่กับ มุซ่าดีอาร์บี ส่วนแมนซิตี้ครับของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับนายใหญ่ทัพ เรือใบสีฟ้านะครับงานงอกหน่อยๆครับนัดนี้ก็จะมีตัวโดนแบนไปสองรายพร้อมๆกัน รวมไปถึงแข้ง เดี้ยงที่เจ็บค้างอยู่แล้วอีกสองรายครับทำให้ทริปนี้ครับอาจจะต้องมีการปรับทัพกันอยู่ไม่มากก็น้อยผู้รักษาประตูเป้าสาวก็จะเป็นทางด้านของแอดิสันโม อาเอสนะครับแผงหลังวางสามรายก็คือไคลวอลเกอร์ลูเบนดิอาส นาธาดาเก้ครับต้านตัวรุกสำคัญครับก็น่าจะมีแบร์นาโตซินวาครับมาอยู่แล้วครับคนนี้นำทัพบัญชาเกมร่วมกับเออร์ลิงฮาแลนด์ล่าสกอร์ตามสูตรนั่นเองนะครับ บอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลฟันธงคู่นี้กันครับอย่างที่บอกไปว่าสิบนัดหลังสุดเจอกันแมนซิตี้ชนะไปถึงเก้าเสมอหนึ่งไม่แพ้แอสตันวิลล่าเลยนะครับสถิติแมนซิตี้ถือว่าโคตรดีกว่าแบบคมมิดเลยนะครับ แอสตันวิลล่าฤดูกาลนี้เวลาเล่นในบ้านเนี่ยก็จะถือว่าฟอร์มดีนะโหดโหดใช้ได้ครับเจ็ดนัดหลังสุดชนะรวดครับแต่วันนี้ต้องมาพบกับแมนซิตี้ที่เพิ่งเสมอสเปอร์ สามสาม อย่างสุดมันและอัดอั้นจากชัยชนะมันนานครับวันนี้น่าจะระเบิดฟอร์มเก่งออกมา กับทีมที่พวกเขาเนี่ยเหมือน งูเหลือมกับเชือกกล้วยครับเจอกันทีไรก็หวานเจี๊ยบสำหรับแมนซิตี้นะครับวันนี้ยังไงสามแต้มแน่นอนครับแล้วต่อแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บอกเลยหวานเจี๊ยบ หนึ่งศูนย์ มีอยู่แล้วครับลุ้นไปที่สองเม็ดเลยก็ยังได้ฟันธงไปเลยครับแมนซิตี้ทีเด็ดอย่างแน่นอนครับ บอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลคู่สุดท้ายครับเราไปกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเชลซี แมนยูทีมอันดับเจ็ดจะพบกับเชลซีทีมอันดับสิบครับวันนี้ เป็น เชลซีครับที่ ต่อเสมอนะครับ สิบนัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ย แมนยูชนะสี่เสมอห้าและแพ้ให้กับเชลซีเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับ โดยฟอร์มห้านัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองมีแพ้โคเปนเฮเกน สามสี่ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ชนะลูตันทาวน์ หนึ่งศูนย์ครับ ชนะเอเวอร์ตัน สามศูนย์ เสมอกาลาตาสลาย สามสาม ในแชมเปี้ยนส์ลีก และนัดล่าสุดของศึกพรีเมียร์ลีกเพิ่งจะเสมอกับขออภัยครับเพิ่งแพ้นิวคาสเซิลมา ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนเชลซีครับห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่ง ชนะแบล็คเบิร์น สองศูนย์ ครับในลีกครับชนะสเปอร์ สี่หนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกเสมอแมนซิตี้ได้ สี่สี่ อย่างสุดมันเลยนะครับเกมนั้นยิงกันแปดเม็ดในพรีเมียร์ลีก แพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสี่ ในพรีเมียร์ลีกครับและนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเมื่อสามธันวาคมที่ผ่านมาเพิ่งจะชนะไบรตันได้สามประตูต่อสองครับ โดยฟอร์มสามนัด ที่เล่นในบ้านของแมนยูเนี่ยชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งส่วนการ เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ย สามนัดชนะสามนัดรวดเลยนะครับทีมบ้าอะไรเก่งนอกบ้านนะครับ <laughs> หยอกนะหยอกส่วนเชลซีครับเล่นในบ้านสามเกมไม่ชนะเลยครับเสมอสองและแพ้หนึ่งส่วนการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ครับแข่งสามเกมเนี่ยชนะไปถึงสองและแพ้หนึ่งยิงได้เก้าเสียหกนะครับเออแปลกเว้ยทีมนึงเก่งนอกบ้านทีมนึง อ่า เออเก่งนอกบ้านด้วยกันทั้งคู่นะ ส่วนเล่นในบ้านของเชลซีเนี่ยโอ้โหยิงได้หกเสียไปถึงแปดโอ้โหเล่นไม่เอาเสียงเชียร์เลย ส่วนความพร้อมของ แมนยูไนเต็ดครับทางด้านเอริกเทนฮากเทรนเนอร์ของผีแดง เกมนี้ครับก็ยังมีตัวเจ็บที่ค้างหลายรายครับรวมๆแล้วแปดตัวเลยนะยังต้องปรับทัพกันอยู่เรื่อยๆนะครับโดยผลงานก็ยังขึ้นขึ้นลงๆครับยังไม่นิ่งนะครับสำหรับแมนยูเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับหลักๆเนี่ยผู้เล่น สาประตูเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของอองเต้โอนาน่านะครับตัวนี้ตัวโจ๊กหรือว่าตัวทีเด็ดก็ไม่รู้นะครับหลังๆก็เริ่มเลอะเทอะ กองหลังก็จัดวางแฮนรี่แม็กควายครับยืนเซนเตอร์คู่กับลูกชอ ด้านตัวรุกเองก็จะส่งบูโน่เฟอร์นันเดสครับนำทัพบัญชาเกม กับทางด้านของ ลาสมุสฮอยลุนนะครับที่ลงคอย ยิงล่าตะข่ายในเกมนี้ ส่วนเชลซีครับของมาซิโลโปเซติโน่นะครับ เกมวันนี้ก็ยังต้อง มีการปรับ ทัพกันอยู่เช่นกันนะครับตามรายงานเนี่ยแข้งแบนหนึ่งรายนะครับแล้วก็มีตัวเจ็บอีกหกคนเลย แต่ทีมก็ยังมีขนาดใหญ่นะครับ ที่จะลงสนามกันได้นะครับก็สามารถที่จะ rotation กันได้ครับในด่านเฝ้าเสาก็จะเป็นทางด้านของโรเบิร์ตซานเชสครับกองหลังก็มีเทียโกซินวายืนเซนเตอร์คู่กับเบอร์นัว บาดิอาชิเล่นะครับ ตัวรุกอันตรายจากปีกก็จะเป็นลาฮิมสเตอร์ลิงกับ โคพาลเมอร์นะครับกองหน้าตัวเป้าวางใจได้ก็จะเป็นนิโคลัสแจ็คสันนั่นเอง บอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลเราฟันธงคู่นี้กันหน่อยครับอย่างที่บอกไปว่าสิบนัดหลังสุดในแมนยูชนะไปสี่เสมอห้าและแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับแมนยูไนเต็ดมีผลงาน ดีนะครับเวลาเจอกับเชลซีไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่ถึงแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยแมนยูเนี่ยจะไม่ค่อยดีแต่ทีมเยือนเชลซีฟอร์มไม่ดีกว่านะครับวันนี้ดูแล้วเกมน่าจะสูสีครับแต่จะออกไปนะอัดนะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับคิดว่าเกมนี้น่าจะออกไปทางเสมอนะครับกดรองเจ้าบ้านไปได้เลยครับฟันธงแมนยูดูแล้วใสครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์และฟันธงในส่วนของ Channel บอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลบอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลบอลเต็งวันนี้กับบิลลี่บ้านผลบอลนะครับก็เน้นย้ำไปเลยให้คุณผู้ชมจำให้ขึ้นหูกันเลยนะครับแล้วก็ให้อัลกอริทึมของ YouTube มันได้จดจำช่องเพื่อไปแนะนำขึ้นหน้าฟีดให้กับคุณผู้ชม อีกมากมายที่ยังไม่ได้เข้าถึงช่องทางดีๆแบบนี้การวิเคราะห์บอลเต็งฟันธงแบบนี้ฟรีๆให้กับคุณผู้ชมโดยที่เราไม่ได้เป็นคนของเว็บอะไรแต่อย่างใดนะครับเราไม่ใช่กูรูแต่ต้องการเพิ่มพูนความรู้ให้กับคุณ ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยและสามารถ เสริมเติมแต่งแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาเสนอแนะกันได้นะครับยินดีต้อนรับทุกความคิดเห็นเลยนะครับดูจากเวลาแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกการติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ